สวัสดีครับร้าน JJ Bike Shop ครับผมตรงนี้จะเป็นสาขา แยกอรุณอมรินทร์นะครับ จะอยู่ตรงข้ามพาต้าช่วงแยกอรุณอมรินทร์พอดีเลยนะครับผม ถ้าลูกค้ามานี่ก็ครับ สมมุติลงจากสะพานปิ่นเกล้ามานะครับแล้วก็เลยร้านมา สามารถย้อนขึ้นมาทางฟุตบาทได้นะครับแต่เวลาขึ้นก็ระวังคนหน่อยนะ นี่ครับผมทางร้านก็จะมีกล่องให้เลือกอีกหลายตัวเลยนะครับ สนใจตัวไหนขนาดเท่าไหร่ก็เข้ามาดูที่ร้านได้นะครับมีทั้งกล่องแบรนด์ T-Max Givi หรือจะเป็นของแชทคาป้าที่ร้านเราก็มีนะครับ ส่วนพวกชุดปี๊บอลูมิเนียมเดี๋ยวพามาดูนะครับ ปี๊บอลูมิเนียมก็ มีลงเป็นบางส่วนนะครับ ตอนนี้ที่ร้านก็จะทยอยลงสินค้าเข้ามาเรื่อยๆนะครับ
ก็
พวกน้ำยาล้างโซ่เคลือบโซ่ของลูปก็มีนะ
วันนี้ก็จะมา พูดเรื่อง
นี่ครับผม
รีวิวปริมาณตรวจสอบ
หรือจะเป็นพวกชุดปี๊บอย่างของเทอร่าก็มีบริการนะครับ
ก็รีวิว รีวิว
ร้าน JJ Bike Shop ตรงนี้จะเป็นสาขา
นี้
ตรงข้ามพาต้านะครับแยกอรุณอมรินทร์ ลูกค้าที่อยู่ละแวกใกล้ๆแถวนี้นะครับก็สามารถแวะเข้ามาชมที่ร้านได้นะ เข้ามาลองหยิบมาลองจับสัมผัสพวกกล่องพวกปี๊บอะไรพวกนี้ได้นะครับ นี่ จะมีตัวโชว์มีอะไรให้ดูอยู่ อย่างแชท48นี่ครับมันก็จะมีราคากล่องพร้อมเบาะพิงให้อีกนะ เข้ามาที่ร้านก็มาสอบถามราคาโปรโมชั่นกันได้นะครับ ที่ร้านนี้ก็มีบริการติดตั้งให้เรียบร้อยเลยนะครับ ลองดูอีกทีกล่องก็นี่ มีให้เลือกหลายตัวเลยนะ นี่ครับผม สนใจก็ติดต่อที่ร้าน JJ Bike Shop ได้เลยนะครับตรงนี้จะเป็นสาขา ตรงข้ามพาต้านะครับแยกอรุณอมรินทร์ นี่ครับผมใครผ่านไปผ่านมาก็แวะเข้ามาชมกันได้นะขอบคุณครับ